ถ้าเกิดนักลงทุนเนาะเคยลงทุนในอาจจะมีการกระจายการลงทุนนะไปยังต่างประเทศอยู่แล้วบ้างเนี่ยนะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมี success บ้างหรืออาจจะยังไม่ได้ success เนี่ยนะครับผมลองชวนคิดใหม่เนาะว่าอาจจะลองให้เข้าไปดูพอร์ตของแต่ละท่านดูนะครับว่ากองทุนที่เราถืออยู่เนี่ยส่วนใหญ่นะผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการถือกองที่ เขาคือต้องบอกว่าในกองทุนนะครับมันจะแบ่งเป็นเรียกว่าเป็น core เนาะเป็น core portfolio นะครับกับ satellite นะผม satellite ที่แปลว่าดาวเทียมนะครับผมย่อว่า sat แล้วกันเนาะ core port เนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับว่าเป็นกองทุนนะครับที่เราไว้ใจได้นะลงทุนยาวๆนะครับไม่ได้กะจะขายเร็วๆนี้นะลงทุนกะแบบ5ปี10ปีหรือว่าลงทุนเป็น long term investment นะครับเลือกกองที่เขาเลือกหุ้นดีๆนะครับแล้วก็เลือกกองที่คิดว่าถ้ามันดอดาวลงไปเนี่ยมันมีโอกาสกลับขึ้นมาได้นะเนี่ยผมว่าเป็นช่วงเช็คที่ดีเลยว่า กองทุนของนักลงทุนเนี่ยในช่วงที่ผ่านมานะครับตลาดหุ้นปีที่แล้วเนี่ยอเมริกาเนี่ยมัน new high แล้ว new high อีกถูกไหมแต่มันจะต้องมีกองของเราอะครับที่บางกอง new high ตามบางกองไม่มานะครับตรงนี้เป็นตัว classify ที่ค่อนข้างดีเลยนะว่ากองนั้นอะคือมีคุณสมบัติของการเป็น core portfolio หรือเปล่า นะครับเพราะ core portfolio เนี่ยคือ ถ้าตลาดมายังไงมันจะต้องกลับมาได้ครับ นะครับแต่ถ้าเกิดกองที่ตลาดมาแล้วแต่ตอนนี้มันยังลบอยู่เนี่ยอันนั้นไม่ใช่ core นะมันจะกลายเป็น sat นะครับ satellite ในที่นี้คือข้างในเนี่ยหรือว่านโยบายในการลงทุนนะครับมันจะมีความเป็น thematic มันจะมีความเป็นแบบ cycle นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกกองพวกนี้ครับซื้อแล้วนะครับเราต้องหาจุด exit ด้วยหรือซื้อแล้วเนี่ยเราก็ต้องพอรู้ time frame ว่าปัจจัยที่เราซื้อเนี่ยเราซื้อเพราะอะไรแล้วปัจจัยนั้นเนี่ยมันจะส่งผลต่อไปอีกนานแค่ไหน1ปีไหมหรือ6เดือนแล้วเราค่อย exit นะครับแต่จุดที่จะถือยาวๆได้เนี่ยจะเป็นกองที่เป็น core นะซึ่งเดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังเนาะ นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอาจจะลองเช็คพอร์ตดูได้นะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราถือกองที่เป็น core เนี่ยมากพอหรือยัง นะครับเพราะส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะครับส่วนใหญ่จะมีการถือ sat นะครับก็คือเรากะเข้าเพื่อ trading นะครับแต่ว่ามันอาจจะพลาดนะหรือเราก็ไม่รู้หรอกว่ากองนั้นมันเป็น sat นะครับก็คือพวกกองแบบ รายประเทศรายกลุ่มหรือแม้แต่กองหุ้นโลกเองก็ตามที่มันลงทุนเฉพาะกลุ่มเนี่ยนะครับพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาขึ้นน่ะมันขึ้นเร็วแหละ แต่เวลาลงมันลงเยอะครับมันจะดอดาวเยอะนะครับแล้วเวลามันกลับมาเนี่ยมันจะกลับมายากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมอยากจะเล่าในส่วนของกอง core เป็นหลัก เนาะว่า ในยามที่หุ้นมันลงมาแรงๆช่วงนี้ผมว่าเป็นจังหวะเหมาะนะครับในการที่เราจะเริ่ม build port สร้างพอร์ตเราให้มันถูกทางนะคือเหมือนติดกระดุมเม็ดแรกให้มันถูกต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยการกลับมาซื้อหรือว่า build core port ให้มันแข็งแรงแข็งแรงเข้าไปนะครับ core port ก็เหมือนแบบเป็นแกนของบ้านนะครับก่อนที่เราจะต่อเติมให้มันแข็งให้มันสดให้มันสวยงามเนี่ย ความแข็งแรงมันต้องได้ก่อน นะซึ่ง core port เนี่ยนะครับผม หลักๆเนี่ยมันจะเป็นกองทุนที่เน้นนะ เกาะไปกับตัวหุ้นโลกระดับหนึ่งนะต้องบอกว่าส่วนใหญ่มันจะเกาะระดับหนึ่งเนาะแล้วมันจะมีบางส่วนที่เป็นการกระจายออกมาเพื่อหาผลตอบแทนที่มันเพิ่มขึ้นมากกว่าเกาะ index เฉยๆนะครับถามว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นนะพวกผมอยากจะให้นักลงทุนดูภาพนี้แล้วกันนะครับภาพนี้จะเป็นตัวดัชนีหุ้นโลกนะครับเป็น MSCI All Country นะก็คือเป็นหุ้นโลกนั่นแหละนะครับเนี่ยในช่วงแบบ 40 ปีย้อนหลังที่ผ่านมาเนาะผมเอาชาร์ตมาจากตัว Vanguard นะครับ มันมีทั้ง bull market แล้วก็ bear market นะครับ bull market เนี่ยจะเป็นสีเขียวนะ bear market เนี่ยจะเป็นสีส้มนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าตลาดหุ้นนะครับอยู่ใน bull market เยอะกว่า bear market นะครับ bear market มีไหมก็มีนะครับแต่มันจะมาแบบเล็กๆน้อยๆนะครับคือมันมีลงแรงไหมก็มีนะครับเนี่ยอย่างเช่นตัว subprime เนี่ยลงประมาณสัก 30-50% ก็มี นะครับคือ drawdown ปกติของ bear market เนี่ยก็คือแบบ 30% นะครับโดยเฉลี่ยนะมากสุดวิกฤตหนักๆหน่อยก็จะ 50% ครับแต่ทุกๆครั้งเนี่ยที่มันเกิด crisis ขึ้นมาเนี่ยสุดท้ายพอมันเข้าสู่ bull market นะครับมันกลับมาได้นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าใน index ตัวเนี้ย All Country World Index เนี่ยมันจะมีหุ้นประมาณแบบ 1,500 ถึง 2,000 ถึง 2,000 ตัวโดยประมาณนะ ประเด็นก็คืออย่างนี้ครับ Index อ่ะมันมีการ rebalance อยู่เรื่อยๆนึกออกไหมครับคือ 6 เดือนครั้งมาดูทีว่าตัวไหนที่มันยังเข้า criteria เขาก็จะเอาไว้ตัวไหน ไม่ถึง criteria แล้วผลงานไม่ดีเขาก็จะเอาออก นะครับแล้วก็เขาก็จะหาตัวใหม่เข้ามาแทนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการคัดเลือกนะครับ ผู้ชนะเข้ามาอยู่แล้วนะครับแล้วมันจะเป็นการคัด loser ออกไปนะครับเพราะฉะนั้นนักลงทุนไม่ต้องกลัวเลยว่า จะลงจีนดีหรือลงอเมริกาดีหรือลงยุโรปดีเดี๋ยวจีนจะขึ้นมาแทนอเมริกาแล้วนะช่วงนี้ผมเห็นเต็มโซเชียลเลยนะครับเราไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นนะครับเพราะว่าต่อให้สมมุตินะต่อให้อเมริกามันเพลี่ยงพล้ำลงนะครับแล้วจีนขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยว index มันจะมีการ revise เองแหละครับเราจะเกาะไปกับหุ้นที่เป็นผู้ชนะอยู่แล้ว นะครับอันนี้คืออันแรกเนาะอีกอันนึงนะครับคือวิธีการลงทุนเนี่ยผมมักจะเจอว่า เราเลือกอะไรดีระหว่าง A กับ B นะครับจริงๆแล้วเราไม่ต้องเลือกครับ ถ้า A กับ B มันดีทั้งคู่เราเอาได้ทั้งคู่ เราไม่จำเป็นต้องเบสว่าอะไรดีกว่ากันนะครับเหมือนผมจะให้นึกภาพว่าอย่างนี้แล้วกันนะ อย่างเราดูพรีเมียร์ลีกนะครับ20ทีมเนาะ ถ้าผมถามว่าฤดูกาลหน้าใครจะเป็นผู้ชนะอันดับหนึ่ง ผมว่าตอบยาก นะครับแต่ถ้าถามว่าใครจะเป็น loser แล้วตกชั้น ผมว่ามันพอจะกะเกณฑ์ได้ง่ายกว่า นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการลงทุนเนี่ยผมพยายามเอาวิธีนี้มา adapt ใช้นะว่า ถ้าเราเห็น winner เป็นใครนะครับ เราเอาหมด เราแค่หลีกเลี่ยง loser ให้ได้ก็พอ เราไม่จำเป็นต้องเอา winner เบอร์หนึ่งมาคนเดียวแล้วอยู่ในพอร์ตนะครับ มันอาจจะมี winner 3 4 5 คนเราเอามาให้หมด นะครับ แล้วเราหลีกเลี่ยงผู้แพ้ให้ได้ เพราะผู้แพ้เราพอจะมองออกว่าเป็นใคร แค่นั้นก็พอนะครับ แล้วไอ้ winner 4 5 6 คนเนี้ยมันจะพาเราไปได้เรื่อยๆเอง นะครับ อันนี้เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นหลักในการลงทุนของ All Country World Index เลยแหละนะครับเขาเอา winner เข้าให้เอา loser ออกให้นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่มันเลยเป็นเหตุผลไงว่า ทำไมเขาถึงอยู่ใน bull market เป็นส่วนใหญ่ เพราะใครเป็น loser เขาเอาออก นะครับ มันจะมีหุ้นที่ดีๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับโอเค ทีนี้เราไปเช็คกันหน่อยเนาะว่า คือต้องบอกว่าใน All Country World Index ตอนนี้หลักๆ มันก็เป็นหุ้นอเมริกานั่นแหละนะครับ เพราะเขายังเป็น winner อยู่ในตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้น metric หลักๆ ผมก็จะมาเช็คกับตัวหุ้นอเมริกาเนาะอันนี้ที่พี่บอมเคยเล่าไปวันก่อนนะครับว่า valuation ของหุ้นอเมริกาเนี่ยหรือว่าความถูกแพงเนี่ยตอนนี้มันต้องบอกว่า ลบทิ้งไปแล้วเรื่องที่ว่าหุ้นอเมริกาเนี่ยซื้อขายที่ระดับที่มันค่อนข้างแพงนะครับ เพราะตอนนี้ถ้าเราดูใน metric ของ 5 ปีเนี่ยตอนนี้มันลงมาเทรดที่-1 SD ก็คือเอาง่ายๆ แปลความเป็นภาษาคนง่ายๆ คือเทรดในความถูกแพงที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลังนั่นเอง นะครับ อันนี้คือย้อนหลัง 5 ปี ถ้าย้อนหลัง 10 ปีเนี่ย อันนี้คือมันลงมาเทรดเท่ากับค่าเฉลี่ย แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันแรกนะ valuation ค่อนข้างโอเคละตรงนี้นะครับ โดนกดลงมาจาก sentiment นะครับ อันที่2เนี่ยคือต้องบอกว่าความกลัวของ investor ตอนนี้ค่อนข้างกลัวมากๆนะ Fear and Greed เนี่ยมันเป็นบาร์ให้เราเห็นนะครับ0ถึง100นะครับ ถ้าเป็น100เนี่ยคือตอนนี้ตลาดเนี่ย bull มากกระทิงมาก แต่ถ้าใกล้ศูนย์เนี่ยคือตอนนี้ตลาดกลัวมาก ตอนนี้เราอยู่ในช่วงนั้นอยู่ นะครับ แล้วมันเป็นช่วงที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ผมจะพาไปดูตัวเมื่อกี้เรารู้ sentiment แล้วเนาะว่า sentiment เนี่ยตลาดมองแย่มากนะครับ แต่ fundamental check เนี่ยเป็นยังไงนะ ผมพาไปดูตัว earning นะครับ ที่ทาง FactSet เนี่ยเขาประมาณการเอาไว้นะ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ earning growth นะครับในปีนี้นะครับของ S&P 500เนี่ยปี 25 เนี่ยนะครับ ตอนนี้ตลาดมองไว้นะครับ today เนี่ย 11.3% นะครับ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยยังเติบโตได้เกือบทุก sector นะครับสำหรับปีนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า earning growth มันยังโตได้ระดับเนี้ยสองหลักเนี่ยมันไม่ใช่ภาวะที่เป็น recession นะครับ คือมันเป็นภาวะที่ earning ยังค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ แม้ว่านะ ในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะมีการปรับประมาณการลงแล้วก็ตามนะครับ เนาะที่เราเห็นโต 11.6%เมื่อกี้นะครับ มันโดนปรับลงมาแล้วนะเนี่ย 1.6%นะครับ ถามว่าปรับลงมาจากอะไรนะครับ ปรับลงมาจากตอนที่รายงานงบ Q4 แล้วผู้บริหารให้guidance ใน Q1 ว่า ดูปีนี้จะไม่ค่อยแน่นอนจาก tariff ส่วนใหญ่พูดอย่างนี้นะจาก tariff นะครับซึ่งตรงนี้มันก็พอจะคาดการณ์ได้ว่าearning ที่โดนปรับลงมาจากนักวิเคราะห์เนี่ยนะครับนักวิเคราะห์ได้ใส่เหตุผลของ tariff อ่ะเข้ามาแล้วระดับหนึ่งนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันยังโตได้อยู่ ประมาณ 11% อยู่ดีนะครับถ้าเทียบกับราคาที่มันลงมานะเรามองว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างจะ สวนทางกับ earning มากเกินไปนะครับคือราคามันลงมาแรงเกินเหตุนั่นเองนะครับแล้วภาพนี้ผมขออนุญาตเอามาจากโซเชียลมีเดียนะเป็น Twitter เป็น X นะครับ นักลงทุนอาจจะเคยได้ยินคำว่า VIX Index เนาะ VIX Index เนี่ยเป็นดัชนีวัดความกลัวนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มันขึ้นแรงๆเนี่ยคือตลาดกลัว นะทีเนี้ยนะครับคนนี้นะครับเขาทำไว้ว่าถ้าเกิดเราซื้อนะในวันที่ VIX Index เนี่ยขึ้นเกิน 50 นะครับอันนี้ย้อนกลับไปถึงปี 90 นะครับซื้อเมื่อ VIX Index ขึ้นเกิน 50 นะครับแล้วถือต่อจากนั้นเนี่ย1ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปีถึงจนถึง 5 ปีเนี่ย ผลตอบแทนมันจะเป็นยังไงบ้างนะซื้อ S&P อ่ะนะครับ ถ้าดูในตารางนะคือ win rate 100% นะครับแล้วผลตอบแทนค่อนข้างโอเคด้วยนะคือถามว่าทำไมนะครับคือมันอาจจะไม่ได้เป็นสถิตินี้เป๊ะๆก็ได้นะครับตอนนี้เราอยู่ในช่วงนี้ นะครับมันอาจจะเป็นลบครั้งแรกก็เป็นได้นะแต่ก็ต้องบอกว่าเหตุและผลคืออย่างนี้ครับคือเราซื้อตอนที่ Market มัน discount มากจริงๆนะ discount จาก fundamental check ที่มันดูแล้วยังค่อนข้างโอเคอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยคิดว่าแถวเนี้ยนะ ถ้าใครนะครับยังเริ่มศึกษาการลงทุนในต่างประเทศเพื่อกระจายความเสี่ยงของการลงทุนแค่ในหุ้นไทยอยู่อาจจะใช้จังหวะนี้นะครับในการค่อยๆทยอย สัดส่วนออกไปก็ได้นะครับโดยเฉพาะในพวกกองที่เป็น core port เนาะที่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาอยู่ใน bull market นะครับหรือใครที่ลงทุนในกองทุนอยู่แล้วนะครับใช้จังหวะนี้เช็คเลยว่า satellite เราเยอะเกินไปไหมแล้วถ้าเกิดเราจะซื้อเพิ่มเนี่ยผมแนะนำเราไป build core port ให้มันแน่นก่อนนะครับ timing ช่วงนี้เป็นจุดที่ดีมากถ้าเกิดเราจะซื้อพวกกองลดหย่อนภาษี นะครับเพราะเราจะซื้ออยู่แล้วเนาะช่วงปลายปีแถวเนี้ยถ้าเกิดเรามีเงินมา front load ก่อนได้เนี่ยเป็นผมว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างโอเคเลย นะครับอ่ะทีนี้ใน Core Portfolio นะเดี๋ยวต่อจากนี้เนี่ยนะครับทางทีม Asset Allocation เราเนี่ยก็จะมี paper ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะมี Public เนาะในทาง Facebook นะครับว่าสัปดาห์นี้นะครับเรามองเป็นกองไหนบ้างที่สามารถซื้อได้ นะอ่ะ ใน session นี้ที่ผมเน้นเนี่ยคือเรื่อง Core Port นะจะเป็นฝั่งนี้ นะครับจะเป็นกองที่แบบว่าเราเน้นถือยาวๆนะครับแล้วก็ เน้นให้ wealth เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตลาดลงบ้างโอเคเราลงเราก็เห็นว่าเราจะคิดเสมอว่าถ้าลงเนี่ยคือ upside มันเพิ่มนะครับเราก็ทยอยสะสมเข้าไป นะครับกองที่เราเลือกมาเป็นเครื่องมือสำหรับตัว Core Port เนี่ยชื่อว่ากองทุน KG Select นะครับสำหรับตัว Equity นะสำหรับตัวแทนของหุ้นนะครับแต่ถ้าเป็นตัวตราสารหนี้นะครับเราเลือกเป็น UGIS นะครับตราสารหนี้ก็สามารถลงทุนได้ในช่วงนี้เหมือนกันนะครับตอนนี้ yield มันขึ้นมา นะครับยิวมันขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับก็อาจจะเป็นการเข้าไปนะเพื่อล็อก rate ไว้ก่อนได้นะครับเพราะอย่างที่ผมบอกเนาะมันขึ้นมาจาก sentiment นะครับคนกลัวเรื่องดอลลาร์นะแล้วก็เรื่องของการที่ทรัมป์เนี่ยจะมีการ supply bond เพิ่มขึ้นจากการที่เขาจะเอามาทำ tax cut นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะ ตัวดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยมันยังลดอยู่นะตอนนี้ market มอง 3-4 ครั้ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดอกเบี้ยเนี่ยตรงเนี้ยจริงๆมันขึ้น rebound ค่อนข้างแรงไปหน่อยแถวเนี้ยใช้เป็นจังหวะในการเข้าซื้อกองบอลได้ค่อนข้างโอเค นะครับ